สวัสดีครับ พบกับผมโมบ้าพาเกียนครับผม
Oh, huh?
มาในเกม Arena Of Valor นะครับ
No matter how strong the wind, I will not be blown away.
หรือว่าเกม ROV นี่แหละครับ
Huh?
มาในโหมด
Huh?
Carano Chess นะครับ
Gentle as the forest.
ตอนนี้ผมมี support อยู่2ตัวนะครับ นี่ครับ เวลาศัตรูใกล้ตายนะครับ มันจะมีเกราะให้เพื่อนนะครับแค่เวลาเราจะตายไม่ใช่ศัตรูจะตายดิ เวลาเราจะตายครับ ทีมเราอ่ะจะตาย มันจะใส่เกราะให้นะครับ ถ้ามี2ตัวก็ใส่ให้ได้ตัวหนึ่ง
Master the art of the shadows.
แล้วก็ผมจะเอานินจาลงมานะครับ
Ninjas always find a way.
ช่วยลบเกราะ ศัตรูนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้เราเจอกับบอทนะครับ ตอนนี้เราเจอกับผู้เล่นแล้วครับ แล้วก็คะแนนเขาจะให้มา100คะแนนนะครับ เสียงมันดังไป โอ้เขามี2ดาวทั้ง2ตัวเนี่ยช่วยกันลมครับ ช่วยกันลม เอาให้ลงนะ สวย เอามาเผื่อก่อนครับ ตัวนี้ดีกว่าผมว่าเอาเขาไม่เอาผู้เล่นลงนะครับ กดตรงนี้ดูทีมฝั่งตรงข้าม แล้วก็ชื่อช่องผมนะครับ โมบ้านี่จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนพาเกียนนี่จะเป็นภาษาไทยครับผม ไม่มีตัวละครเลยโอ้โห แม่ง2ดาวตั้ง4ตัวเลยอ่ะ ตอนนี้น่าจะแพ้นะครับ เพราะว่าเขาหา2ดาวได้ไวกว่าเรา แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะขาย support นะครับ ผมจะเอาตัวนี้ลง เมื่อตาเมื่อกี้ ตานี้เป็นบอทนะครับ ชุบ แล้วก็ตัวนี้ลงดีกว่า นี่ คือตัวนี้จะเพิ่มกันเวทนะครับ ถ้าครบ3ตัวได้ 1,500 เลยนะครับ ถ้า2ตัวก็มีแค่500โอ้ ตอนนี้เราอยู่อันดับ3นะครับ ไอ้2คนข้างบนเราเนี่ยยังไม่แพ้เลย เดี๋ยวเราจะต้องทำให้มันแพ้นะครับ เพื่อเราจะได้ก้าวขึ้นไปอยู่ข้างบนกว่า เลือกของนะครับ ผมจะเลือกเป็นเกาะเพิ่ม นี่นะครับ ใส่ไป เพื่อให้ตัวยืนของเราแข็งขึ้นนิดนึง ชุบชาบ ตรงนี้ลงมา นั่นมันมาต่อตัวข้างๆเรานะครับ ไอ้บ้านี่ยิงมัน ยิงมัน มันทำให้เราถึกขึ้นนะครับพอเรามีกันเวท ส่วนมากตัวที่เราอยากให้มันมามันก็ไม่ค่อยจะมานะครับ ตอนนี้เหลือที่1ครับ ตอนนี้2ดาวเรามีอยู่2ตัวเลยนะครับ เอาลงไปตั้ง5-6ตัว มี2ดาวอยู่2ตัว มันจะสู้ใครไหววะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันแรนดอมยังไงให้เราสุ่มเสี่ยงยังไงให้เราก็ไม่รู้ครับ แม่งไม่ค่อยจะเข้ามือเราเลย แต่เราก็ยังไหว นี่ไงล่ะ เก่งอะครับ เก่งเหรอ ชุบ ได้ไอริเพิ่มไปอีก1ดาวเป็น2ดาวครับ มี2ดาวอยู่3ตัวแล้ว นี่ครับโบนัสเงิน ชนะ 1-2 รอบ เหรียญจะเพิ่มอีก1นะครับ ถ้า 3-4 รอบเนี่ย เพิ่มไป3นะครับ ถ้า5รอบขึ้นไปเนี่ยบวก5เลยนะครับ ตอนนี้เราชนะอยู่3รอบนะครับ 3รอบติด ถ้าต่อสู้กันในเวลาที่กำหนดให้แล้ว มัน ยังแต่ละทีมทั้งของเราทั้งของศัตรู ตายไม่หมดก็จะปรับแพ้เลยนะครับ นี่เจอกับบอทนะครับ หาไอเทม ตอนนี้ได้ของ ใส่ให้ ฮายาเตะไปก่อนนะครับ เพราะ น่าจะเป็นตัว damage หลักของเราแล้วครับฮายาเตะตัวนี้ แล้วผมจะอัพ เพื่อจะเอาคิวเลนลงนะครับ ครับเนี่ยครับ เราก็จะได้ Shadow Hand มา ครบ3ตัวนะครับ สร้างความเสียหาย 10 เท่าแก่ศัตรูที่เลือดต่ำกว่า 30% นะครับ ตอนนี้เราเหลืออีกตัวนึงครับ คือเหลือ Demon Hunter ตัว Lictor นะครับ โอ้โห แม่งมี3ดาวแล้วไวยังวะ ตีมันดิ ตีมัน ตีมัน อันติไปดิ อันติเรียบร้อยครับผม เราชนะมาได้ เวท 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 เอาตัวนี้แล้วกัน เอาใส่ให้แวนไปเลย เพราะว่าเราไม่ได้มีตัวเวทเลยนะครับ ในทีม ตอนนี้ชนะ5รอบติดแล้วครับ 2ดาวมีอยู่4ตัวครับ อ้าว มันโดนสตันไอรีมันโดนสตันทำไมเนี่ย เป็นความสามารถของไอตัว ลิเลน่าครับ อ้าวเราขึ้นอยู่ที่1แล้วนะครับ ก็มาดิครับ แต่ จากนี้จนจบเกมไม่รู้เราจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ จะอยู่ที่1ต่อไปหรือว่าจะตรงหรือไม่รู้นะครับ นี่ครับ เกรดของไอเนี่ยครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ของที่ว่าตัวที่จะ drop ลงมานะครับ ตอนนี้เราอยู่เลเวล7 เราจะเก็บตังค์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไปอัพทีเดียว แต่ลิกเตอร์ไม่ยอมมาครับตอนนี้ เอาบันไลไส้ 1-1แต่เราเป็นเวล2มันยิงสตัน แต่เราติดคีนะครับทำให้เราชนะเข้ามาได้ ปึ๊บ อัพไปเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ เอาตัวนี้ลงไปครับ เพื่อเราจะได้หาลิกเตอร์ง่ายขึ้นนะครับ ใส่ให้ นี่ครับผม ใส่ไฮยาเตะไปก่อน แต่ลิกเตอร์ไม่มา ลิกเตอร์ยังไม่มาครับผมจะเอาบัตลงไปแทนนะครับ เอาบัตลงไปก่อน เพื่อให้ assassin ขี้ง่ายขึ้นนะครับ ติดขี้ง่ายขึ้น โอ้แม่ง3ดาวทั้ง2ตัวเนี่ย ไม่เอามาจากไหนวะ ทำไมกูสุ่มไม่เคยจะเจอ แต่3ดง3ดาวไม่มีค่าครับสำหรับเราเมื่ออยู่กับเรานี่ไงล่ะ เอากันเวทมาครับ ใส่ให้ตัวแถวหน้าก่อน ใส่ตัวนี้
วันนี้พี่มาถามว่าไอ้สินเชื่อเมื่อวานนี้ถ้าจะปิดมันปิดได้เหรอ
ได้
พี่อยากรู้ยอดอะค่ะจะปิดคันของพี่อะค่ะนั่งพี่ยังไม่ได้ซื้ออะ
ครับผม ขอแน่นอน
อ๋อพี่ไปหมุนเฉย
ครับ จะฟิตเมื่อใดก็ได้ครับ
ๆอ๋อไม่เสียอะไรใช่ไหมคะ
ครับบาเสียครับ
อ๋อ เดี๋ยววันจันทร์เนาะ
ได้ครับฟิตวันจันทร์พุ่นเองเนาะ
วันจันทร์อังคารอย่างเงี้ยประมาณวันอังคารก็ได้ค่ะ
รถ
ไม่ได้เสียค่าหรอก
โชคดี
นึกว่าจะเหมือนพวกบัตรเครดิตว่าต้องวันที่7ที่8
บอครับ ยอดฟิตอยู่ที่18,854ครับ คือยอดวันอังคารพุ่นนะ
วันอังคาร 9โอเคถ้ามาปิดก็มาปิดได้เลยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ได้ครับ ครับ โอเคครับผม มาต่อกันเลย เมื่อกี้ติดธุระนิดหน่อยครับ โอ้โหได้3ดาวมาตัวหนึ่งแล้วเรา โอ้ย หน้าจอมันชอบกลับอย่างนี้เองนะครับของผม ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรของมัน โคตรน่ารำคาญเลยครับ ผมใช้ไอ้นี่นะครับ Samsung A50 นะครับ เวลาเอาวางราบไปกับพื้นหน้าจอมันชอบกลับเองนะครับ ระบบของมันดีเกินไปครับ ตอนนี้เหลือ4คนนะครับ เราก็ยังเป็นที่1 เราก็ยังไม่เจอลิกเตอร์เหมือนเดิม สุ่มหาแม่งเลยครับ ลิกเตอร์ ลิกเตอร์ อยู่ใส่วะ อัพแม่งเลย เอาแวนลงไป เพื่อเราจะได้หาง่ายขึ้นนะครับ เพราะลิกเตอร์เนี่ยครับ มันอยู่ระดับ 5 นะครับ จะได้เจอ 10% เลยครับ ที่จะหาเจอมัน แค่คลิปแค่นี้เอาผมไม่ลงหรอกครับ หันนะ ใส่ให้แวน แวน แวนจะใส่ว่า ครับ นี่ครับเจอแล้ว สุดท้ายเราก็เจอกันจนได้ครับ เนี่ยครับกันเวท 1,500 เลยนะครับ 1,500 เลยนะ ทั้งลบเกาะทั้งกันเวทครับ โอ้โห แม่ง3ดาว4ตัว มึงจะไวไปไหนวะ แต่พอดีว่าเรามีกันเวทนะครับ เราถึกขึ้น นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ แตกไปดิ ฮึบ เอาคิเลยครับ เอาคิมาใส่ให้อีก ใส่ให้ใครวะ ไอลิ ไอลิเราอยู่ไหนวะ เดี๋ยวกันเด้อ ไม่ใช่ดิ ตัวนั้นมันอยู่ข้างนอก เฮลิอยู่ข้างบน โดดไปสับตัวข้างหลังมัน นั่นแหละ สวยมาก เรียบร้อยครับผม บัต แวนเรายังไม่ขึ้น2ดาวเลยนะครับ ลองหาดูดิเผื่อจะเจอ แต่ก็ไม่เจอ แต่มันไม่ใช่ปัญหาครับ มันแค่ส่วนประกอบ เพื่อให้เราได้กันเวทนะครับ เฮ้ย มันยิงลุบลุบตับตับอะไรใส่เราเต็มไปหมด จะสู้ได้ไหมวะ สู้ได้ไหมวะ นี่ไง อุ้ย มันอันตินะครับ มันเอาวางไว้มุมนั้น เพื่ออันติใส่ เราต้องขยับขึ้น เพื่อให้อันติมาทางนี้ น่าจะได้อยู่ มั้ง อื้อหือ เหลือไอ้ตัวเหี้ยนี่อีกละ ตอนนี้เจอกับบอทนะครับ เพิ่มความเสียหาย 4 ขายคิวเลนไปครับ ได้ปะ ไม่เป็นไร แวน แวน แวนอยู่ใส่วะ บักแวนหายไปไหนวะ นี่ ตรงนี้ก็ใส่ให้ตัวแท้งเราไป กว่าจะขึ้น2ดาว 2ดาวได้นะครับ ตัวแวนเรา กูมาไว้ฝั่งนี้มันก็ทะลึ่งย้ายมาฝั่งนี้อีก มันไร้ไส้นะครับตอนนี้ เราไปล้วงตัวข้างหลังมันไม่ได้ โอเค ไม่เจอแล้วก็พอก่อน ไอ้เหี้ยโทรศัพท์เหี้ยดี มันชอบพลิกเองนะครับ โคตรน่ารำคาญเลย ขายตัวนี้ไป เอาบัตรลงมา ไหนวะ ตอนนี้เรา จะต้องทำยังไงต่อวะ ขายอลิไปตัวหนึ่ง เพื่อเราจะหา3ดาวนะครับตอนนี้ ขยับ พวกนี้ลงนะครับ มาดิครับ มึงมาดิ3ดาว ได้มา1ตัวแล้วครับ เป็น2ตัวละ 3ดาวเรา โอ้โห ไม่ไหวครับ สุดท้ายก็ได้ที่2ไปนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ